สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวาคมถึง 19 มกราคมนะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะ เป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีมังกรช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Wands ค่ะเด็กถือไม้เท้าค่ะ The Star Three of Pentacles 3เหรียญ The Fool Queen of Cup ค่ะราชินีถือถ้วย สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คือไอสาว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีการพูดคุยหรือ การติดต่อสื่อสารอะไรจากคนคนหนึ่งที่เขา อยากจะมีการ สานความสัมพันธ์กับคุณไหมหรือแบบ เหมือนมีการมา ปรับความเข้าใจเหรอ หรือมีการมาพูดคุยเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังได้ไปต่อ แต่บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เหมือนเขาอยากเข้าหาคุณหรือพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังเป็นอารมณ์ที่ว่า ยังไม่ได้มีการ ชัดเจน หรืออะไรอะแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่แบบว่าเขาก็รู้สึกกับคุณในระดับหนึ่งอะแต่สมมติว่าชาวราศีมังกรเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขาอะ อารมณ์ประมาณว่าที่เขาอยากกลับมาคุยกับคุณอยากเริ่มต้นกับคุณเพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนที่น่าสนใจและอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อแต่บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้มีการระบุหรือว่ามีคอมมิชเมนต์อะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นนะ ดูมังกรเองก็รู้สึกกับเขานะแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่ละค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์บางทีตัวคุณเองก็ เหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่าก็มีความห่วงใยมีความเอ็นดูอะไรแต่ก็ให้การพูดคุยอะไรในแบบที่ชิลๆอ่ะแบบไม่ต้องมาผูกมัดเยอะหรือแบบว่าก็ไม่ได้คาดคั้นว่าต้องอะไรมากแต่ให้รู้นะว่ากูก็รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ดู คิดหนักคิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะคุณแค่รู้สึกว่าเออแล้วแต่เหอะ ถ้ามึงจะคิดอะไรมันก็เรื่องของมึงอะแต่กูก็ให้มึงเท่าที่ควรจะให้อะกูก็เอ็นดูก็ แล้วแต่กูรู้สึกกับมึงนะอะไรเงี้ยถ้าเริ่มต้นได้ก็ดีนะแต่ก็แบบไม่อยากจะรั้งมึงมากเพราะมึงก็ดูอิสระเกินอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มึงละกันอะไรเงี้ย คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา The Judgment Ace of Cups ค่ะ8ถ้วย The Star ค่ะ Nine of Pentacles 9เหรียญค่ะแล้วก็ The Hierophant ให้สาวว่านะบางทีตัวเขาเองเนี่ยคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาค่อนข้างมีความโดดเด่นอะไรกับชีวิตเขาอะนะพูดดีๆดิเหมือนเป็นลมที่ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์นะแต่เขาก็สามารถที่จะพึ่งพาหรือดูแลตัวเองได้อย่างดีนะคะเกสามองว่าตัวเขาเองเนี่ย การที่เขากว่าจะเป็นได้แบบนี้แต่สิ่งที่คุณจะมองเห็นว่าเขาดูเป็นคนที่รักตัวเองดูให้เกียรติให้คุณค่าแก่ตัวเอง มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ก็ สะบักสะบอมมากับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคมาเหมือนกันนะคะมันเป็นเพราะว่าเขาออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคแล้วเขาก็ดีตัวเองหรือพัฒนาตัวเองให้ มันมีความโดดเด่นโดยที่ เราอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความรักอะไรจากใครซึ่งไอ้สามองว่าเขาเองค่อนข้างจะมีความคิดที่ เขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะแต่มันเป็นการช่วงของการฮีลความรู้สึกอะไรของเขาไหมที่แบบว่า เหมือนตัดสินใจอะค่ะที่อยากจะเดินหน้าเพื่อตามหาความรักหรือว่าเพื่อตามหาคอมมิชเมนต์อะไรที่ดีแล้วเหมือนกันนะ ไอ้สองคนนี้มีการปรับในเรื่องของความคิดความรู้สึกแล้วที่ว่าเขาจะไม่จมปลักเขาจะไม่ คิดเยอะหรือจะไม่ รู้สึกนอยกับความสัมพันธ์ที่มันมีการสูญเสียหรือมันไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วอะแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์เก่าๆแล้วก็ เดินหน้าต่อมาด้วยความมั่นใจ กับสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่จริงความสัมพันธ์เขายังมีความหวังนะที่จะซีเรียสจริงจังอะไรกับใครได้หรือมีความอะไรกับใครได้ที่ไม่ใช่คนเก่า ได้ยังไง ยังไงดีนะ <laughs> ดูสิ มันเป็น ไดอะล็อกของใครหรอ <laughs> พยายามบอกไม่ใช่สิสถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรค่ะในช่วงเดือนสิงหาคม65เป็นอย่างไรนะคะมา เอ้าเกิดอะไรขึ้นอะ Nine of Swords 9ดาบ Two of Swords 2ดาบ Ten of Wands 10ไม้เท้า The Hermit Two of Wands Two of Pentacles 2เหรียญ เดี๋ยวนะชาวราศีมังกรช่วงของเดือนสิงหาคมคุณค่อนข้างมีความกังวลมากๆเลยอะมันมี บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยตัดสินใจ ยังไม่ชัวร์ไหมมันแบบมันคิดก่อน หรือบางทีช่วงจังหวะที่มันมีความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามาหรือคนคนนั้นเข้ามาหาคุณกลับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลังเล มันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันเป็นเรื่องยากหรือเปล่า แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณอยากใช้เวลาหรืออยากอยู่กับตัวเองเพื่อค้นหาความจริงหรือค้นหาคำตอบของตัวเองไหม หรือบางทีนะช่วงสิงหาคมชาวราศีมังกรคุณจะเจอ ประสบปัญหากับความยากลำบากหรือบางทีสิ่งที่คุณ เป็นอยู่นะตอนนี้ค่ะมันมีหลายๆอย่างให้คุณได้จัดการแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ทำให้คุณมีความเครียดด้วยเพราะมันมีผลกระทบต่อเรื่องความรู้สึกอะ คุณอาจจะทำงานหนักขึ้นไหมอะหรือบางที คุณทำงานเยอะจนเกินไปจนคุณแบบไม่มีเวลาในการที่จะแบบว่า มันรู้สึกอะไรกับใคร หรือบางทีขอคิดก่อนอะ อยู่ดีคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ถ้าคุณจะสร้างความสัมพันธ์กับคนคนนี้จริงๆแม่งต้องมี ปัญหาเยอะแม่งต้องเครียดแน่ๆแล้วมันต้องทำให้เกิดความรู้สึกกระวนกระวายอะไรในจิตใจ ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อดีกับความสัมพันธ์ด้วย กลัวไปไม่รอด กลัวแบบคุยกันอยู่ดีๆแป๊บๆนึงมันแล้วมันก็จบหรืออะไรก็ไม่รู้คือเหมือนอยู่ดีคุณปิดตัวเฉยเลยอะเอ้าเมื่อกี้ที่ผ่านมาคุณก็ใจดีใจดีดูเอ็นดูเขานี่เอาทำไมสิงหาคมกลับกลายเป็น Hermit เขาทำตังนั้นนะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะมังกร มันเหมือนพอจะโดนเขาเอาจริงๆเอาไม่ใช่ พูดดีๆพอจะมีความสัมพันธ์อะไรเข้าจริงๆกลับกลายเป็นคุณที่มันมีความหวาดระแวงมีความไม่แน่นอนอะไรกับชีวิตเฉยเลยเหรอจริงหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะ คุณดูลังเลคุณดูไม่ชัวร์คุณดูไม่แน่ใจคุณรู้สึกว่าไอ้ชีวิตกูมันยังแบบว่ายังไม่ได้แบบหายใจคล่องเหรอหรือยังไง ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีภาระหน้าที่อะไรที่รับผิดชอบเยอะมากเลยแล้วแบบในเรื่องของความรักฉันก็ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงฉันก็อยากแบบขอคิดอะไรก่อนได้ไหมอะไรอ่ะมังกร เฮ้ยคุณดูคิดเยอะว่ะสิงหาคมคุณดูคิดเยอะอ่ะ มันหวาดระแวงอ่ะมัน <laughs> ฉันตัดสินใจไม่ถูกเลยอะดิฉันตัดสินใจไม่ถูกเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะฉันก็แบบอยากให้ความสัมพันธ์มันก็ยังมีอยู่แล้วก็อยากให้สิ่งที่ฉันถืออยู่ในเรื่องของงานเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ยังไปได้แบบไม่ได้ทั้งคู่ฉันก็พยายามประคับประคองจะให้ฉันตัดสินใจอะไรเลยฉันก็คงยังฉันขอคิดก่อนอะ ก็แล้วแต่ดิอะเอาที่สบายใจแล้วไงต่อคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงอะค่ะในช่วงสิงหาคม65สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Queen of Wands งานราชินีถือไม้เท้า Two of Cups ค่ะสองถ้วย <laughs> The Chariot Page of Wands เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ ไอ้สาวว่านะคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินมังกรประสบการณ์ ชาวกรกฎด้วยก็ได้นะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้เหมือนกันอายุน้อยกว่าด้วยปะเนี่ยคือมันมีอารมณ์ที่แบบว่า คือตัวเขาเองนะในช่วงสิงหาคม65แต่ว่าเขาเองมีความคิดที่อยู่ดีๆก็อยากจะกระตือรือร้นนะตอนที่คุณจะเข้าถ้ำอ่ะเขาจะกระตือรือร้นกับคุณมากเลยนะคุณรู้ปะเขามีความอยากที่จะแบบเหมือนสร้างความสัมพันธ์หรือมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างในเรื่องความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาขึ้นสิ่งที่เขามองเห็นในตัวมังกรในสามมองว่าเขารู้สึกว่ามังกรเนี่ยก็เป็นคนที่หนักแน่นกับเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วก็เป็นคนที่เก่ง เขาชอบคนเก่งอะค่ะเขาชอบคนทำงานเก่งเขาชอบคนมีเสน่ห์เขาชอบคน ที่ดูมั่นคงกับเขาอะซึ่งมังกรคุณก็มีอะแล้วเขาก็รู้สึกถูกใจคุณแล้วแล้วคุณจะหนีเขานั่งไปทำไมก่อน ไปไหน ใครเข้าไงเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเจอคนที่ใช่แล้วนี่มันคือสองคนที่ฉันต้องการน่ะ ฉันก็จะทำมันเข้าหาเธอฉันก็จะแบบสานความสัมพันธ์กับเธอในแบบที่รวดเร็วอะ ฉันรู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่จะมอบถ้วยให้เขาอ่ะเพราะเขาก็เป็นคนที่แซ่บไฟลุกเขาก็เป็นคนเก่งเขาทำงานทำนู่นทำนี่เขามีความสามารถอะแล้วเขาก็เป็นคนที่หนักแน่นแล้วเขาก็หน้าตาดีแล้วก็สนใจอ่ะ มังกรคุณเป็นอะไร ทำงานหนักก็ทำงานหนักไปดีก็มีคนจะเอาแล้วก็ไม่เอาเขาหน่อยเหรอลังเลอะไรก่อน เขาสู้นะคะคนนี้เขาสู้นะรู้หรือเปล่า ผงาดมากความนักรบเนี่ยหน้าตานี่เขาดูมุ่งมั่นนะก็ดูแบบ ไม่ได้แหละไม่ได้ก็ต้องได้แหละตอนเนี้ย ไพ่บทแนะนำอะไรอะคะชาวราศีมังกรมา Six of Pentacles 6เหรียญค่ะ Ace of Cups 8ถ้วย Ten of Cups 10ถ้วย Long Distance Relationship Soulmate นะไงThe River of No Return Dive Deep Discernment แล้วก็ Contentment มันมีความไม่มั่นใจเหรอมังกรคุณไม่มั่นใจอะไรอ่ะเวลาเขาจะเอาจริงๆคุณเกิดความคิดมากคุณเกิดความกังวลคุณกลัวดูแลเขาได้ไม่ดีหรอคุณกลัวไม่มีเวลาให้เขาหรอเพราะคุณทำงานหนักหรืออะไรอ่ะหรือด้วยความสัมพันธ์ที่มันมี ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะมีการดูแลอะไรกันที่ไม่เต็มที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีสถานการณ์คุณก็อาจจะยังต้องดูอะไรกันไปเรื่อยๆแต่บางที อยากให้มองให้ลึกลงมากกว่านี้นะคะต่อให้คุณจะมีเขาเรียกอะไรวะคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลาแต่ที่จริงมันดูแลกันได้ด้วยทางความรู้สึกด้วยทางหัวใจอ่ะ อันนั้นมันมีค่ามากกว่าไหมอ่ะหรือยังไงคุณมองว่าไงเหรอเนี่ยระบบความสัมพันธ์บางทีที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่า ต่างคนก็ต่างเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้โอเคอะไรกันเลย แล้วก็เดินออกมาแล้วแต่คือ คุณกังวลอะไรอ่ะ คุณกังวลว่าคุณจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ success อีกหรอ หรือคุณรู้สึกว่าไม่สามารถเติมเต็มความพึงพอใจอะไรให้กับคนคนนี้ได้จริงๆไหมไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนที่แบบว่ามี commitment ได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆคือจะมองว่าคนคนนี้เขาก็มีความเป็น soulmate กับคุณนะคือถ้าคุณจะเดินออกมาจาก soulmate หรอหรือยังไงอะ ใจเย็นๆก่อนเด้อ ไอ้สาว่านะคุณกับเขาอะมันผูกพันกันแน่ละค่ะ แต่บางทีถ้ามันเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์อะไรที่ไม่โอเคแล้วอะ หรือถ้าคุณยังคงคิดถึงความสัมพันธ์อะไรเก่าๆหรืออะไรไม่รู้นะคือสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถย้อนกลับอะไรมาได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะโฟกัส ให้คุณโฟกัสที่คนปัจจุบัน หรือคนที่เขากำลังจะเข้าหาคุณเนี่ยแหละ เดี๋ยวคุณก็จะได้อย่างรู้อย่างแล้วว่าจริงๆแล้วคุณกับเขามันผูกพันกันมากกว่าที่คิด จะเอาอะไร เอาจริงๆคุณสองคนมีความพึงพอใจกันและกันนี่แหละค่ะแล้วก็อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ในแบบที่10ถ้วย แต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องของความเฮ้ยเรากลัวดูแลเขาได้ไม่ดีด้วยเวลาหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบว่าถ้าคบหากันจริงๆแล้วคุยกันไปนานๆไปแล้วมันจะโอเคกันจริงๆเหรอ ยังไม่ทันได้ลองเลย กลัวอะไรก่อนนะ อยู่แค่กรุงเทพเองจะไปไหนจะไปสุโขทัยทำไมก่อนคืออยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมคือคิดในแค่ปัจจุบันแล้วก็วันพรุ่งนี้แล้วค่อยคิดเป็น step step ไหมอะ รีบไปไหนก่อนวางแผนเก่งนี่เรื่องอื่นไม่เห็นวางแผนเก่งอะไรเรื่องความรักวางแผนเก่ง <laughs> เฮ้ยมันดีอยู่มังกรใจเย็นค่อยๆลองพิจารณาดูนะคะคุณอาจจะมองว่าเอ้ยมันอาจจะแบบไม่ success มันไม่เติมเต็มมันได้แค่8ถ้วยเพราะว่าอะไรระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันเยอะอะไรสามมันกว่ามันจะได้กอดกว่ามันจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยมันเสียเวลาแล้วมันเจอกันก็แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปกันเอ้า ก็บอกให้ดูแลทำความรู้สึกไงดูแลในเรื่องของความรู้สึกก่อนอะไรอย่างงี้เราใส่ใจกันได้ในเมื่อเรารักกันความรักมันก็มีอยู่ข้างในคุณเข้าใจปะ ถ้าคุณอยากได้เราก็ไปหาเขาสิ เฮ้ยมันได้ ลองก่อนดิ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรนะอะไรที่มีเกณฑ์เป็นดวงกระชามังกรนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม65มา ทอราศีพฤษภค่ะอควาเรสราศีกุมสกิทเทอร์ราศีธนู ราศีพฤษภราศีกุมราศีธนูโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งกริ๊งกองเป็นกำลังใจให้สาวด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย